เรามาอยู่กับการ React Trailer Series อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ใช้ว่าอีกเรื่องหนึ่งเพราะเรื่องปีนี้น่าจะมีประมาณ10,000 ล้านเรื่องแล้วที่เปิดมา
เยอะมากออกมาไม่หยุดตามดูไม่ทันแล้วอะ
ตามไม่ทันเลย รู้จักต้นหนชลธีไหม
เอ๊ะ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 
วันนี้ที่เราจะมา React Series ก็คืออัยย์หลงไน๋ Universe เดียวกัน
อ่า
Universe ของเขาอะตรงแก๊งนั้นนะเหมือน feel แบบ
ของอ่ะฮะเป็น
whatever เหมือน feel บังเอิญรักกันทางไทยทางอะไรเงี้ยจะเป็น universe ของเขา
อืมอืมอืม อืม
มีต้นหนชลธีมีอัยย์หลงไน๋ แล้วก็มีแนบเนียนหรือสักอย่างหนึ่งมันที่เป็นนายเจ้าเลยสักอย่างนี้แหละเขาเป็น universe ของเขาอะที่แบบมีความสัมพันธ์ตัวละครได้
เจ้าน่านกับสิบปกรณ์ปะ
somehow วันนั้นน่ะในมือเจ้าน่านกับอะไรสักอย่างนะที่เป็นพ่อของไอหรือประมาณนั้นแหละ
อ๋อไม่เพราะว่าอันเนี้ยเคยอ่านนิยาย
เนี่ยเป็น universe เดียวกัน แนบเนียนปะ
มันไม่ใช่ชื่อนี้แต่จำไม่ได้แต่ว่าตัวเอกอะชื่อเจ้าน่านกับสิบปกรณ์แต่อันเนี้ยเราเคยอ่านนิยาย
อุ้ยไม่แน่ใจจำชื่อไม่เหมือนจำชื่อไม่ได้
แต่ไม่รู้ว่าใช่เวิร์ดเดียวกันหรือเปล่านะเออ
ใช่ประมาณนั้นแหละแต่คือมันเป็นแก๊งก้อนเดียวกันใช่แล้ววนเวียนอยู่ประมาณนั้นอ่ะเราจะไปดู
แต่เรื่องนั้นสนุกนะพูดเลย
trailer ด้วยกันนะครับผมอัยย์หลงไน๋เป็นเวอร์ชัน uncut
อืม
ไปฮะ
เหน
ไอจี
ออกโฆษณา
ใช่ เล่นถ่ายไกลเหมือนกันเนาะใช่
ใช่เหรอ
ไปสิ เพราะสิบล้อทะเลาะวิวาทจนโดนไล่ออก แกต้องกลับไทยกับฉัน
อุ้ยพี่พอด
เดี๋ยวนี้ ฮะ พ่อ
มีพระเอก
ดูโรงแรมครับ อยู่กรุงเทพใช้รถแบบนี้ก็ดีอยู่
ชัวร์
ไม่ใช่รถครับพ่อ ดูคนขับครับ
โอ้โหถอดหมวกยังไงให้ดูดีเหมือนเดิมขนาดนี้ก่อน อ๋อเป็ดเหลืองมันเป็นเหลืองสื่อรักเลย
เมื่อกี้นายตำรวจไหม ผมครับ
โอ้หน้าตาน่ารักจัง
อืม แล้วมีอาสัมทน น้องเป็นนักบาสทีมชาติเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เก่งจัง
นี่คอนโดมึงเหรอ อยู่โคตรใกล้หอเลย
โอ้โห
ใช่ คอนโดเพื่อนรักคนใหม่ของกู เชิญทางนี้เลยครับ เพื่อนรัก
เอาไปไหน เจอกันอีกแล้วนะคะ
น้องก้าหลิว คือวันนี้
อ้าวเบบีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ่ะเบบี
ทำไมน้องเขาต้องมีแฟนด้วยวะ กูเพิ่งอกหักนะเว้ย พวกมึงอะหมดแก้วเลย เดี๋ยวนี้ชนชน กูชอบมึงมากๆ ชอบมากเลย ไหน มึงจะเสียใจนะ แค่ไม่เลิกยั่วกูอะ เฉินไหน มึงเสียใจหรอ ทนไม่ไหวนะ
เอ้า
น้องเออเอออืมอืม
โอ้ย
ถอยก่อน
เอ้า
เอา
มึงเจ็บไหม กูขอไปทบทวนตัวเองก่อน
อุ้ยชอบรอยสักจัง
อย่าเพิ่งมายุ่งกับกู เจ้าอยากมีลูก ก็เลยแย่งผมไปจากแม่ ขอโทษเจ้าหน้าเดี๋ยวนี้นะ คนที่เลี้ยงดูไอมาตลอด
เนี่ยเจ้าน่าน
กูเลวขนาดนั้นเลยเหรอ ขอให้เจ้ามีความสุข สิ่งที่เจ้าแย่งมาแล้วกัน
ฉันเป็นแม่ ฉันก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของฉัน
เลิกกันไปแล้ว มึงอย่าทิ้งกูนะ กูบอกให้ปล่อยไง นี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย กูขอโทษนะไอ กูผิดเอง มามามาจุ๊บทีสิ โอ๊ยไอ้สิง ไอ ขอโทษ กูไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ถ้ามึงรังเกียจกูอะมึงไล่กูได้นะ แล้วกูก็จะไป ไม่ใช่แบบนั้น มองหน้ากูทำไม คิดว่ากูรักหลังมึงเหรอ มึงนั่นแหละที่จะรักหลังกู กูไม่เกี่ยว ไหนซุปกูอีก ทำไมกูต้องรู้สึกดีด้วยเนี่ย อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย มึงถอดแบบนี้ไม่ได้นะ กูจะถอดตรงนี้ ถ้ามึงยังไม่รีบไปอาบกูจะปล้ำมึง ถ้าเคสแบบนี้กูอีกนาน
อืมอืมอืม
กูรักมึง กูรักมึง เก็บไว้บอกคนอื่นบ้างก็ได้ กูรักมึง ถึงจะประหลาดขนาดไหนอะ กูก็ชอบมึงอะดิ แต่ก็ยิ่งชอบมากขึ้นทุกวันด้วย มึงกับกูอะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลย
แสงสวยอยู่นะ
เออ
แสงกับภาพอ้า
เป็ดเหลือง เออ
กินแล้วสึกกินเป็ดนะ <laughs> ชอบ
น้องน่ารัก
ชอบความเป็ดอืมเพราะว่าเหมือนมีน่ะเคยเห็นตั้งแต่บันเอิญรักสอง
เออน้องน้องน้องสองคนนี้น่ารักแต่ว่าเนื้อเรื่อง คือ บังเอิญรักที่เป็นพี่ชายของติน
คู่กับเอสพี่ชายติน ใช่
ฮะ ใช่หรอ
เขาชื่อติน
ตินแคทอ๋อใช่ใช่พี่ของตินใช่ใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
แต่พี่คืออะไรวะ พี่ชื่อตรงปะ
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
เออช่างมันเถอะ
เออใช่
อืม
อืมน้องน่ารักน้องน่ารักแต่ว่าเนื้อเรื่องก็คือโอเคเส้นเรื่องของสองคนเนี้ยก็คือ
อ่า เพื่อน
เราเข้าใจกันแหละว่าแบบ
อืม
อ่ะมาจากเพื่อนในมหาลัยนั่นนี่โนนโนนโนนแต่ว่าเส้นเรื่องของตัวละครที่อยู่รอบข้างน้องเนี่ย
อืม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  ยังไม่เห็น
อันเนี้ยงงอะไรก็ไม่รู้คือแบบ
<laughs> มันมาไวไปไวแหละความ
ชิงรักหักสวาทหรือยังไงหรือแก้แค้นหรืออะไรหรือยังไงวะอะไรเงี้ยเออ
เออยังไม่เห็นเส้นเรื่องอื่นไงใช่มันก็ตัวละครหลักแหละ
ใช่ใช่ ยังไม่เห็น
แต่แค่นักแสดงมาใช้ได้เหมือนกันนะ
น่ารักดีอ่ะชอบชอบ
ดูดีอืมชอบชอบฉันชอบเป็ดเหล
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะดูแล้วมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ือง เป็ดเหลืองเท่านั้นเป็ดเหลืองเท่านั้นคือผมมาเคยอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วไอ้ลงไหนไว้อ่านจากต่ออ่านต่อจากต้นหนเชอรีมานั่นแหละแล้วก็อ่านไปเพราะมันอยู่ในเวิร์ดใกล้เคียงไงเลยมาลองไปตามเก็บ
อ๋อเหรอ อ่า เพราะเราอะอ่านเวอร์ชัน
แล้วอ่ะผมอ๋อ
รุ่นพ่อเขา สิบประกรณ์กับเจ้าหน้าเนี่ยฉันอ่านอันนั้นแต่อันเนี้ยไม่ได้อ่าน
<laughs> แล้วผมมันชอบ character ของ ไหน
อืม
ที่เป็นนายเอกนางจะมีความโบ๊ะบะจะมีความแบบเบอะมีความแบบแปลกอ่ะ
อืมอืม งงงเออเออ
เออมีความแปลกแล้วไม่ดูมันน่ารักมันน่าเอ็นดู
เออ
มันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้
แต่ cast น้องน่ารักนะ
อืมน่ารักเป็ดเหลืองใจหมวกกันน็อกอันนั้นที่ตกโอ้โหได้ใจกูเลยพี่
เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะมี
ชอบมาก
rubber duck เต็มบ้าน
จริงๆก็มีอยู่แล้วนะปกติ
ว่าแล้ว
หมายถึงว่าคนโทษไปก็จะมีความเป็ดเหลืองอะหรือไม่นาตุ๊กตาสำเพ็งนี้เป็ดเหลืองเคยเห็นไหมแล้วตอนนี้ที่เกาหลีเองก็มีเป็ดเหลืองลอยน้ำอ่ะ นั่นแหละ
อีเป็ดตัวใหญ่นะเออ
นั่นแหละ อ่ะยังไงก็มาลุ้นความสัมพันธ์ของพวกเขาละกันกับคนรอบข้างที่เรายังไม่รู้เลยเลยนะครับว่าเส้นเรื่องแต่ละคนเป็นยังไงแต่ว่าเห็นตอนนี้น่าจะ on air ไปแล้วแหละ
อ่า
เราเพิ่งมาตามไล่เก็บตกว่าช่วงนี้มันมีแบบซีรีส์อะไร come out ออกมาบ้าง
อืม
นั่นแหละอ่ะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไปดูกันบ๊ายบาย
อืมอืมอืม